จังหวัดชัยภูมิ แม่ของเหยื่อแผ่นดินไหวตุรกีเศร้าร่ำไห้หากเป็นไปได้ขอตายแทนลูก ลูกคือเสาหลักของครอบครัว ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้าน ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวชมัยพร หอมสันเทีย อายุ 29 ปี อยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ 1 บ้านห้วยแย้ ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เหยื่อแผ่นดินไหวที่เสียชีวิตในประเทศตุรกีได้พบกับนางบุญชู หอมสันเทีย อายุ 56 ปี ซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต และญาติที่เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมเผยว่าข่าวว่าลูกเสียชีวิตเมื่อวานรู้สึกตกใจ โทรคุยกับลูกครั้งสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่แล้วตอน 2 ทุ่ม 4 นาที และมาทราบว่าลูกเสียชีวิตเมื่อวาน ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลย มันรวดเร็วเกินไป วอนภาครัฐช่วยเหลือนำศพลูกมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้านเกิด เพราะครอบครัวมีฐานะยากจน ต้องดูแลยายที่พิการ ลูกชายสติไม่ดี ผู้เสียชีวิตคือเสาหลักของครอบครัว ไปทำงานนวดแผนโบราณที่ตุรกีได้4 ปี มีรางบอกเหตุก่อนทราบว่าลูกจะมาเสียชีวิต คือแม่ฝันเห็นลูกเป็นเด็ก มานั่งเล่นดินที่หน้าบ้านจึงร้องบอกมาเล่นทำไมตรงนี้ พอหันมาอีกทีลูกก็หายไป จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าลูกเสียชีวิตในเหตุการณ์ตึกถล่ม เนื่องจากแผ่นดินไหวในตุรกี โดยวันเกิดเหตุลูกทำงานที่ตุรกีในตึก10 ชั้น ที่ทำงานอยู่ชั้น 3 ลูกเป็นคนรักสัตว์ชอบทำบุญ เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ส่งเงินมาทำผ้าป่าที่วัดด้วย ทำไมถึงมาจากไปเร็วขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม วอนภาครัฐช่วยครอบครัวเราด้วย
ว่าลูกสาวเราไปทำงานที่ตุรกีอะไรนะเนี่ยครับ
นี่อายุเท่าไหร่
อายุ29 ปีค่ะ
29 ปีเนาะชมัยพรหอมสันเทียอายุ29 ปีบ้านเลขที่เดียวกันนะครับ
โอ้เพื่อนบ้าน
ครับ
ใจมาเนาะ
เลื่อนไปนะ
เรียนเอาอีกแต่
เลื่อนไปทั้ง
เอามาทั้งนี้
ช้าช้าช้าเลื่อนอีก เลื่อนอีก เลื่อนอีก เลื่อนอีกเลย เลื่อนอีก
เอากีตาร์ ของเขาอยู่จอร์เจียได้
อันนี้
ยก
แผ่นดินไหวแรกๆเลยนะเราทราบไหม
ไม่ทราบครับ
บ่ทราบเลยค่ะบ่ทราบ
เพราะว่าไปทำงาน
มาทราบวันที่3วันที่3
เอาสิ่งครับ ใช่ไหม
ผู้ใดติดต่อมา
ก็ญาติ
อันนี้เป็นแม่ติครับ
จ้า
อืม
ญาติทั้งไอ้ประเทศไอ้จอร์เจียนะจ้าเพิ่นโทรมาแต่ว่าแม่ก็เฮ็ดแต่งานเนาะวันนี้อยู่นั่นมันบ่มีคืนน่ะซอยเขาเลย10ชาติ
อืม ครับ ครับ
เราที่นี่เราอยู่ชั้นที่ 3
ผมก็เรื่องเดียว ผมก็เรื่องเดียว
อืม
เราบ่รู้ข่าวสิว่าตึกมันถล่ม
ครับ
ประเทศไอ้ตุรกีนี่ล่ะ
อืม
สาวคนหนึ่งคนนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในครอบครัวเป็นเสาหลัก
อืม ครับเขาจะดำเนินการยังไงต่อแม่
กับความรู้สึกของแม่แม่ก็อยากให้เอาศพน้องขอความช่วยเหลือเอาศพน้องกลับมา
ก็คือเห็นดูว่าใช่เลยใช่ไหม
น้องดาวใช่ไหมตอนหอมสันเทียน
แต่ปกตินี่ถ้าช่วง
แบบว่าเขาสิเดินไปท่องเที่ยวในต่างประเทศของเขาให้สะดวกอีหยังไปจังซี่ก็คือได้ส่วนประมาณว่าอีกส่วนหนึ่งบ่ได้จังซี่
เอาไปแบบ จัดหางานส่งไปหรือว่าไปแบบ เขาไปเอง
เราไปกับเพื่อนจ้ะ
แล้วไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อน
ต้องโดยกระทรวงแรงงานส่งไปบ่จัดงานจังหวัดส่งไปบ่
ที่5นี่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 4 นาทีค่ะ
โอเคพอ คุณพ่อว่าไงครับ
มีลางสังหรณ์อะไรไหมครับก่อนเหตุก่อนเกิดเหตุ
ก็ฝันเห็นเขาว่าเขาเป็นเด็กน้อยมานั่งที่ดินทรายแล้วก็เลยด่าเขาว่าดาวเจ้าของคือนั่งแบบนี้ลูกแล้วหันไปที่นึงก็บ่เห็นเขาแล้วหรอกค่ะ
มี อืม
แต่หนูก็รู้ว่าลูกสิเป็นแบบนี้เพราะว่า มันไวเกินไปนะคะ
โอเคครับ
ว่าชอบเลี้ยงสัตว์เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นภาพอยู่ต่างประเทศนั่นครับ
ครับผม
เอาตอนที่เขานอนอยู่กัน
มันก็โทรมาหากันเรียกกับแม่มันคุยกันเรื่อยทุกคนเลยล่ะ
อ๋อโทรมาหาครอบครัวตลอด
ครับ ครับ
ครับ
ลงบุญวังบุญวันที่78นี่เราก็โทรมาหาพ่อแม่แต่งไอ้ป้าไปวัดไหนมันนั่น
อ๋อเฮ็ดผ้าป่าร่วมพร้อม
ครับ
เออโอนเงินมาให้เฮ็ดให้เฮ็ดบุญซอย
ครับ ครับมันโอนเลยพุทธมาเฮ็ดกันอยู่นี่
ครับ ครับโอ้เห็นมาเฮ็ดบุญ
ครับ
ครับเฮ็ดบุญก่อนนี่ก็มาเฮ็ดบุญก่อนแล้วเฮ็ดบุญแล้วก็เสือกมาเกิดเหตุใหญ่แบบนี้อีก
ครับ
เสาหลักของเราเลยใช่ไหมส่งเงิน
เพราะว่าผมไม่มีอะไร
ตอนนี้ ไม่รู้จะติดต่อทางไหนใช่ไหม
มีครอบครัวมีเขาได้มาคนเดียวครับ
แม่ก็พิการ แม่ก็พิการ
อันยาก
แม่ยายลูกชายก็พิการเสียตาไปข้างหนึ่ง
ยายผมไม่เหลือแล้วครับ
ครับคือ
ยายตาขาวจ้ะ
คุณแม่ถือรูปน้องท่านหน่อยครับมีรูปใบอย่างรูปใบนี้
ที่ นี่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณ2ทุ่ม2ทุ่ม4 นาทีนะคะ
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณพ่อว่าไงครับคุณ
มีลาง สังหรณ์อะไรไหมครับก่อนเหตุก่อนเกิดเหตุ
ก็ฝันเห็นเขาว่าเขาเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยมานั่งที่ดินทรายแล้วก็เลยด่าเขาว่าดาว
มี
เจ้าของคือนั่งแบบนี้ลูกแล้วหันไปอีกทีนึงก็บ่เห็นเขาแล้วหรอกค่ะ
อืม
แต่หนูก็รู้ว่าลูกสิเป็นแบบนี้ เพราะว่า มันไวเกินไปนะคะ
โอเคครับคุณ
ประมาณ
เริ่มปีไหนไปทำ
4ปีได้บ่ ประมาณอายุเราประมาณ19หรือ20อ่ะ
ประมาณ19ปีไปทำที่จอร์เจียก่อน ครับ
จ้าไปจอร์เจียก่อนแล้วเราก็ไปต่อตุรกี
แล้ว ตุรกีนี่ปีใด
เราก็ไป
news24 คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน